ผมไม่ใช่ป่านะผมไม่มี เขาจะพับเขาชื่อพับอย่านะ เรียบร้อย <laughs> คนไทย เขาจะพับพุบพับพุบ อืม เมื่อ อย่านะแกทำให้ฉันดูแย่ อ้าว สิบตัวเดียว ก็โดดสองหมุน ไปแล้วครับ อืมมาดิ อ่าใครวะน่ะ โดดนี่ วาร์ป ยัง ยังเพื่อนยัง <laughs> ใช่แล้ว โอ้ยมี skill สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าผมกลับมาตั้งใจเล่นตอนสิบนาทีมันมันจะชนะปะวะ ลองดูกัน หายหมดเลยแน่ตีดาว สวยอ่ะ อ่ะฮะ
ไม่ขึ้นวะ
เกมไปจบที่ป้อมน้อง กันเลยกัน เออถ้างั้นผมอยู่บนดีกว่าวะ เพื่อนเขาเซตเลกันหมดแล้วกลางก็มีล่างก็มี กันบนดีกว่า
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะไฮตู้ <laughs> ไฮตู้ใจเย็นกันก่อนเพื่อน love โอ้เพื่อน love ก็จะพับพุบพับ โอเคหมด กลางมาอีก กลาง ใกล้เข้ามาละอ่า สลิมเงินเยอะเก้าพันกว่าแบกอยู่ เล่นแบบเงินตาม เฮ้ยตีโจมตี โจมตีโจมตีโจมตี ได้นะเนี่ย ได้เนี่ยครับได้นะเนี่ยครับอย่ายกผม เพื่อนเล็บ กูสวนน่ะสวนจริงน่ะ สวนจริงน่ะ อ้าว อ้าว เพจไหมน่ะเหรอ ไฟเดียว คนไทยไฟเดียว ไฟเดียวนี่คือแผนของเรา <laughs> นี่มันต้องไฟตรงนี้ ผมล้วงไฮยาโตะได้จบ โอ้ให้ออฟแบก อ๋อให้ออฟแยกโอเค ด้า ทำเลนบน พวกนายต้องโยกไปข้างบนได้หมดแล้ว ต้องทิ้งเราไว้คนเดียว พวกนายต้องไป ไม่นะ เชื่อละ เฮ้ยอ่ะมาดินี่เลทแล้วเลทแล้ว มันเขี้ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน หุย ฮึบ นี่ผมเล่นตาเดียวนะผมมา stream ผมเล่นตาเดียวนะเครื่องผมแหลกเลยอะ เกินไป อีกอันเหรอ อีกอันหนึ่งผมเล่นเป็นอะไรดีวะเดียเดม เดี๋ยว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 ได้อยู่นะ ได้อยู่แหละ execute ครับจังหวะนี้อืม อืม โจมคลิปเฉย จะอมอมคลิปเฉย มีได้สวนอะมีได้เสียวครับจังหวะนี้ไปเติมเลือดเพื่อนแล้วขึ้นเลย เดี๋ยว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  <laughs> no figure ฮันแน่นี่หัดอมคลิปทั้งวัน อย่าปล่อยซิปนะเพื่อน หมายดิ ผมคิดว่าเพื่อนจะแบนไงผมก็เลยแบนตัวอื่นไปก่อน วิอะไรเนี่ยกิ้งเลยครับน้อง เออเสียกิ้งไป คิดเรามาละ อย่าไม่โดดเพื่อน ชิบหายละ เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย เอาที่ก่อนละกัน ก็จะพับพับ ถอยอะไรแต่ได้ได้ carry โอ้โห carry เราก็ตายด้วยว่ะ ดันไม่ดู <laughs> ไม่ก็ มันก็เล่นได้นะปกติเมื่อกี้ ได้นะคีล่า แค่แพนด้ามันเข้าเข้า carry เราสวยเฉย แต่ไม่เป็นไร carry ทั้งคู่ล่วงอยู่ครับ วัด dark วัด dark ขอเลยแล้วกัน
พี่ชายทำไมมันเสียงสะท้อนอ่ะไอ้แนทมันดูเหรอ
ใครเสียงสะท้อน
ไอ้แนทอยู่กับพี่ปะ
ไม่ได้อยู่
เหรอ
ไฟกันแล้วเหรอ แย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะ แย่แล้ว เคลียร์คลิป เคลียร์ก่อนเคลียร์ก็คลิปก่อนคลิปก่อนน้อง ใช่ละ โอ้ยมี skill ทีเดียว ตายปะ อีซิป มัน มันเอาเรื่องเออโหอย่างมัน ไล่แรกกูเอาเลยเน่ปัด ไล่แรกก็เอาเลยเน่ปัด ไอ้ขีราบไอ้นี่เลยผมต้องการคนตีป้อม เรียกสลิมก่อนเรียกสลิมก่อน มันมาอีกเวฟนึงอ่ะทัน ทาร่าทาร่าคลิปจะมาแล้วทาร่าอย่าเพิ่งใจเย็น เอาไปอะไรกัน โอ้ไม่ทัน ถอยเลยถอยเลยถอยเลย จะได้ dark อยู่มั้ง ถอยเพื่อน ไปรอเกิด ถ้ามึงจะดันอย่างเดียวไอ้เมื่อกี้มันมันมันได้บาแลกอ่ะแล้วก็แล้วถ้ามากันน่ะ สักคนนึงอะขอคนตีป้อมมันได้แล้วกลับไปเอา dark ก็ได้อยู่ คือการเมื่อกี้มันมันจะมีคีร่าหนึ่งคนเอ้ยขวาคนหนึ่ง มันจะมีคีร่า ให้ให้ carry อ่ะเรามาตีป้อมเออแล้วก็ไปเอา dark มันก็ได้เว้ย ผมโซโล่เอมิลี่ไหวอยู่นะ ตาย อ่านายนางพวกนายต้องเลยแล้ว ทาระ โอ้ยมีคนเปิดเปิดพุ่งมาอีก เนี่ยเมมจังหวะเมม ใส่เลยเพื่อนเลิฟ เออ กลางกลางกลาง เฮ้ยกูเหมือนแทงอ่ะกูเหมือน assassin ด้วย <laughs> เราเหมือนแทงเราเหมือน assassin เฮ้ยชนะเฉยกูงง เอเบอรี่โดดเข้าตะทีพับพับพับ เอามัน เออ จังหวะนี่ ระทึกลึกลัก จบบ้านเลยเพื่อนเลิฟ ยัง เอาตีบ้านให้เพื่อน เฮ้ย ชนะเฉย มั่วอะไรกันก็ไม่รู้งงไปหมดเลย ไอ้นี่กระโดดเอาโดดเอา มั่ว จากการโยนเกม กลายเป็น เอ็ม วี พี ง่ว งงครับ